มาแต่ว่าเป็นฮ้ายแต่พี่น้อง แม่ใหญ่เหยือหมู่ 4 แม่ใหญ่เหยือหมู่ 4 นี่ไปหาหมอมาตั้งแต่ในเมืองพี่น้อง ลาวเป็นคนวินรถวินลาซะเด้ วิน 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 บัดนี้ มื้อนั้นลาวละพกถุงไปนำ วินแฮงหลาย เพิ่นละฮากใส่ถุงไว้ ฮากใส่ถุงไว้ ขอดไว้บาดนี้ ถิ่มใส่กะต่าหมาก เหลียวเบิ่งไปฮอดเฮือนฮอดซานแล้วแล้วบาดนี้พี่น้อง หลานน้อยบัดวางกะต่าหมากไว้ เพิ่นละไปนอน หลานน้อยละถามว่า แม่ใหญ่ ไสล่ะของหวานที่สิซื้อมาฝากหล้านะ พะนะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย อยู่ในกะต่าหมากกูหั่นล่ะ มึงหาเอาโลด ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็นอนไปบัด หลานเอามาเทใส่ถ้วย ซด โอ้ย แซ่บ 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 แม่ใหญ่ แซ่บ แซ่บ ตื่นขึ้นมาบัดนี้เพิ่นสิมาพะงกพะแงง หาถุงฮากไปถิ่มแต่แล้ว ไปถามหลาน มึงเห็นถุงอันนี้อยู่ในกะต่าหมากแม่ใหญ่บ่ เอ้า ข้อยก็พากันซดกินเบิดแล้วเด้ แซ่บ แม่ใหญ่ แซ่บ <laughs> แกแม่นเป็นฮ้ายเนาะ ว่าซั่น ว้าย สัวฮากกูไปกิน แต่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อันนั้นว่าแต่ลาวตั้งเว้าตั้งหัวพี่น้อง